สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องสาวร้อยเอ็ดมักเฮ็ดเกษตรนะคะ จะพาเพื่อนๆมาเลี้ยงแหนแดงในกะละมังกันนะคะ อุปกรณ์เราเตรียมเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปชมวิธีการกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะ วันนี้เราจะ มีกะละมังอยู่ทั้งหมดหกใบนะคะ เป็นกะละมังเบอร์แปดสิบห้านะคะ ถ้าซื้อที่ร้านทุกอย่างยี่สิบบาท ก็จะตกใบละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วเราก็จะมีดินนะคะ ดินนี้จะวางอยู่ข้างๆกะละมังทุกใบแล้วนะคะ ดินเราใช้ประมาณหนึ่งถังหิ้วน้ำนะคะ ถังเบอร์สิบแปด แต่ว่าวันนี้สาวร้อยเอ็ดไม่มีถังหิ้วน้ำครบหกใบนะคะ ก็เลยใช้กระถางเบอร์สิบห้ามาแทนนะคะ ใส่ดินมาให้เต็มเลยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะลงในกะละมังค่ะ แล้วก็ขี้วัวค่ะ ขี้วัวนี่เราจะใช้กะละมังละประมาณครึ่งกิโลนะคะ ค่ะ แล้วก็มีแหนแดงนะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้ว เนี่ยค่ะ อุปกรณ์เราครบแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง เนื่องจากเราอยู่ข้างเล้าเป็ดนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราจะใส่ดินนะคะ ดินที่อยู่แต่ละ ถังเนี่ยนะคะ ใส่ลงในกะละมังนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ใส่ให้ครบทุกกะละมังนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการเติมดินลงในกะละมังนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งหกใบ มีดินทั้งหกใบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเติมขี้วัว เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นการเติมขี้วัวลงไปในกะละมังนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็มีนี่เลยค่ะ ขันค่ะ ขันที่มีด้ามจับแบบนี้นะคะ หรือถ้วยหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถตักขี้วัวแล้วใส่ใน กะละมังได้นะคะ แต่ว่าสาวละเอียดจะใช้ขันตัวนี้นะคะ เป็นตัว วัดนะคะ ว่าให้เต็มเต็มขันนี้นะคะ หนึ่งขัน แล้วก็ใส่ลงไปในแต่ละอ่างนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันค่ะ เนี่ยนะคะ เต็มขันแบบนี้นะคะ พอนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในแต่กะละมัง ใส่ลงไปบนกะละมังแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นก้อนนิดนึง เดี๋ยวเอาถังไป ถังนี้ค่อยร่วนหน่อย นี่นะคะ เต็มขันแบบนี้นะคะ พอ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
อีกหนึ่งขันนะคะ เพราะเราทำหกใบวันนี้ เนี่ยค่ะเต็มขัน นี้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยครบทั้งหกใบนะคะ
นี่นะคะ แต่ละกะละมังนะคะ ก็จะมีดินแล้วก็ขี้วัวนะคะ ดินหนึ่งถัง ขี้วัวหนึ่งประมาณหนึ่งขันนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งหกใบ มีดินแล้วก็ขี้วัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเติมน้ำลงไปในกะละมังนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ มาแล้ว ที่ฟาร์มเราใช้น้ำประปานะคะ เนี่ยค่ะ ก็เปิดน้ำเติมไปแบบแบบนี้เลยนะคะ วันนี้จะตั้งกล้องไกลหน่อยนะคะ สาวละเอียดไม่มีผู้ช่วยถ่ายวิดีโอค่ะวันนี้ เดี๋ยวเราจะได้ชมกันว่าเติมน้ำประมาณไหนนะคะ วิธีที่เลี้ยงในกะละมังแบบนี้นะคะ จะเหมาะมากๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มเลี้ยงแหนนะคะ สาวละเอียดอยากให้เริ่มเลี้ยงในกะละมังก่อนนะคะ เพราะว่าตอนที่สาวละเอียดเลี้ยงก็เลี้ยงในกระบะผสมปูนค่ะ เป็นอันดับแรก พอเราเริ่มเข้าใจ เขาเริ่มเรียนรู้ว่าแหนเขาชอบ เอ่อ น้ำประมาณไหน แสงแดดประมาณไหน เราเริ่มเริ่มเก่งขึ้น เราก็เริ่มไปเลี้ยงในบ่อพลาสติกค่ะ เราเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเติมน้ำให้ได้ระดับประมาณนี้นะคะ ของกะละมังแต่ละใบนะคะ ตอนนี้เรากำลังเติมใบที่สองให้ได้ระดับเดียวกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมาถึงกะละมังใบที่หกแล้วนะคะ ใบสุดท้ายใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะเติมให้ระดับน้ำประมาณนี้ทุกใบนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำเรียบร้อยทั้งหกใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาสายยางออกก่อนนะคะ เติมน้ำเรียบร้อยแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราใช้อุปกรณ์นี้เลยค่ะ กระชอนค่ะ ตักเศษใบไม้ เศษฟางเศษหญ้าออกจากอ่างเรานะคะ เนี่ยค่ะ ช้อนแบบนี้เลย ง่ายๆค่ะ วิธีนี้เหมาะมากสำหรับมือใหม่นะคะ ที่จะเลี้ยงแหนแดง ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการใส่แหนลงไปในกะละมังนะคะ เนี่ยค่ะ แหนเรา เราเลือกแหนที่ มีลักษณะไม่แก่มากนะคะ ก็คือเป็นแหนที่พร้อมขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมลงไปแต่ละกะละมังกันนะคะ ใส่เยอะไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งกำมือ สองกำมือ สามกำมือ ใส่แค่สามกำมือนะคะ หนึ่งกำมือนะคะ นี่หนึ่งกำมือ สองกำมือ สามกำมือนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ ใส่หนึ่งกำแบบนี้นะคะ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ โอเค
จากนั้นก็ใช้กระชอนนะคะ ตบให้แหนกระจายนะคะ ให้ฝั่งทางด้านที่เป็นรากนะคะ ลงไปในน้ำ เนี่ยนะคะ ทั้งหกใบค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตามขั้นตอนและวิธีการเลี้ยงแหนแดงในกะละมังนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับขั้นตอนการเลี้ยงแหนแดงในกะละมังนะคะ ซึ่งเป็นการเลี้ยงแหนแดงที่เหมาะมากๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเลี้ยงค่ะ ก็อีกเจ็ดวันเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าแหนแดงในกะละมังของเราจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องสาวร้อยเอ็ดมักเฮ็ดเกษตรให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ